ไม่ได้เอาขาเตะมาเสื้อเสื้อเสื้อเสื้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 อเสื้อห้อยเลย่ยออนชิวอหนอหนอหนไม่ได้ถ่ายรูปเลยตายไปแล้วไปแล้วไปแล้วอรัไม่ถึง้เลยแต่เพือมาให้ย่เนี่ยให้ย่ะอลงมาอัน

เอานำอยู่ไม่ต้องกลัวบ้านนี้ผลิตกี้าะอันีกุ้งสิบสอนะสิบเอ็หรือสิบองะสิบเอ็ดอันนี้ปริมาณเยอะยอดมาอปาวาเอาลมาอ็ดที่เอาเฝ้าได้มุ่เกียี่พุกเขาคนจับกอคนที่จะาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ไปไม่ไ้ผมนี

ตบบอลน่อยครับตบอลหน่อยครับบอลนะบอลสีขาวบอลสีขาวไปไหนฮะเออนใส่้าพอดีพอดีเลยประตูล้มล้วเย่งงาเลยโอ้มาแล้วดาวซันโบชันเลยกระชากจับ้อจับไปอ้อเด็นี่เนาะ ใครแล à. เข้าครับได้ <coughs> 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 <Be careful. donc, coughs> <coughs>